ในขั้นแรกนำสารไฮโดรคลอริก 50 มิลลิลิตรในบีกเกอร์ที่เตรียมไว้นำมาใส่ในหลอดทดลอง จากนั้นนำโลหะแมกนีเซียมขนาด 10 เซนติเมตรและ 2.5 เซนติเมตร 4 เส้นมาใส่ในหลอดทดลอง นำจุกของที่เตรียมไว้มาปิดปากหลอดทดลอง สังเกตการเปลี่ยนแปลง พูดด้วยว่าไหนเป็นเพราะอะไร มา สีแก
มาใครโจทย์ อยู่ตอนนี้ ยัง โหเจเจ ไม่มีพรสวรรค์เลยอ่ะ
จะทำการทดสอบว่าเป็นแก๊สไฮโดรเจนหรือไม่ โดยการจุดธูป และดูจากความสว่างของธูปในหลอดทดลอง